ยังไงบ้าง
ก็ชดเชยแมตช์ที่ผ่านมาแล้วกันครับ ที่เคยทำให้เสียใจครับ ก็เราพยายามกันอย่างเต็มที่เลยครับครับผมเพื่อจะได้3แต้มในบ้านครับเพราะ3แต้มในบ้านมีความสำคัญมากครับ เพราะว่านครปฐมเขาก็ไล่คะแนนตามเรามาอยู่แล้ว ถ้าเราชนะเราก็เพิ่มระยะห่างไปครับ
คือถ้ามองในเกมรูปเกมแล้วเนี่ยเราได้เปรียบเขามากน้อยแค่ไหน
ก็เราได้เปรียบ แค่ในบ้านครับ ครับเราได้เล่นในบ้านแต่ศักยภาพก็ดิวิชั่น1ครับทีมเราสูสีกันหมดนะครับครับผมแต่วันนี้แม้เราจะชนะแต่เราก็ยังต้องปรับปรุงหลายอย่างครับ ระบบการเล่นเรายังไม่เป็นทีมดีเท่าไหร่ครับ ระยะห่างจำนวนช่องไฟที่ผู้เล่นยืนแต่ละคนมันยังห่างกันครับต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับ
วันนี้จะบอกแฟนยังไงบ้างวันนี้รัฐพรคนเดิมกลับมาแล้ว
ก็ ขอบคุณครับกองเชียร์ทุกคนที่ตามมาเชียร์เราถึงแม้เราจะทำให้ผิดหวังแมตช์ TTM ครับมันเป็นแมตช์ในความทรงจำคล้ายๆกับแมตช์กองเรือเลยขอกราบขอโทษคนตราดด้วยครับที่ทำให้เสียใจแมตช์นี้ก็เราสู้เต็มที่ครับเพื่อกู้ศรัทธาของพวกเรากลับมาครับผม
เกมกับ Air Force นี่ทีมหัวตารางเลยเราจะมีการปรับปรุงยังไงบ้าง
ครับก็ คราวนี้เราได้พักเต็มที่ครับ1อาทิตย์ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ใดๆครับเราซ้อมกันเต็มที่ครับได้พักเต็มที่เราเต็มที่กับเกมก็สนุกครับแมตช์แอร์ฟอร์สครับผม